สวัสดีครับ อยู่กับผมชาติแฟนบอลนะครับ ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วผ่านแวะมารบกวนทุกคนครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เช้าวันนี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอีกเช่นเคย ก็จะมีทั้งข่าวในลักษณะที่เรียกว่าน่าห่วงกังวลเป็นในทิศทางข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่นอกเหนือจากนั้นก็จะมีบรรยากาศดีๆและข่าวดีมาอัปเดตให้กันเหมือนเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาต่อไปนี้ต้องขอขอบพระคุณทาง Suzuki มาณที่นี้ด้วยนะครับ
Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด 84,000 บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง 7 ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ
ทีนี้ว่ากันถึงเนื้อหาของเราครับ เริ่มต้นที่ข่าวน่าเป็นห่วงกังวล นั่นคืออาการบาดเจ็บของลิซานโด มาร์ติเนสถ้าย้อนกลับไปเกมสุดสัปดาห์ที่เจอกับเลสเตอร์ ก่อนที่ปีศาจแดงครับจะได้ประตู 3-0 จากกานาโช เพื่อนๆน่าจะจำกันได้ว่ามันมีช็อตที่ลิชาเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นแล้วก็จับบริเวณซี่โครงหรือแผ่นหลังสักอย่างนี่แหละ แล้วก็นอนเจ็บโอดโอยเหมือนว่าจะเล่นไม่ไหว แต่ทำไมทำมาเกมดำเนินไปจนกระทั่งจบเกม เจ้าตัวก็ดูไม่มีปัญหาอะไรมากมายเล่นได้จนจบ และก็เดินทางไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาตามโปรแกรมที่มันมีไว้แต่ประเด็นครับเมื่อคืนนี้ทางแกสตันเอดูครับผู้สื่อข่าวสายอาร์เจนตินามีการอัปเดตเอาไว้ว่าทางลิซันโดมาร์ติเนสจะขอถอนตัวจากทีมชาติอาร์เจนตินาเนื่องจากมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายและเจ้าตัวครับถูกคาดการเอาไว้ว่าจะเดินทางกลับมายังแมนเชสเตอร์เพื่อตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตรงไหนและต้องใช้เวลาในการพักฟื้นเนี่ยนานเท่าไหร่กันตรงนี้ก็เป็นข่าวที่แฟนๆปีศาจแดงก็ต้องตามลุ้นตามให้กำลังใจลิชากันเนาะเพราะว่าดันเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักตัวสำคัญที่กำลังจะมาเริ่มยุคใหม่ในระบบหลัง 3 ซึ่งถูกคาดหมายว่าน่าจะเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายตัวหลักด้วยยังไงขอให้ลิชาครับไม่บาดเจ็บนานและหายกลับมาสู่ทีมโดยเร็วไวครับส่วนถัดมาครับจะเป็นอัปเดตของนักเตะที่สาบสูญหายไปนานร่วม 17 เดือนแต่เมื่อคืนนี้ครับไทเรลมาลาเซียมีโอกาสได้ลงสนามรับใช้ปีศาจแดงแม้ว่าจะไม่ใช่ทีมชุดใหญ่เพราะว่าบรรดาทีมชุดใหญ่นักเตะตัวหลักเขาเดินทางไปในช่วงฟีฟ่าเดย์คนที่ไม่มีโปรแกรมก็อาจจะอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายหรือฝึกซ้อมตามโปรแกรมอะไรก็ว่ากันไปแต่เมื่อคืนนี้ครับไทเรลมาลาเซียได้โอกาสใส่ชุดปีศาจแดงยูนิฟอร์มยูไนเต็ดที่แฟนๆเนี่ยน่าจะไม่คุ้นเคยเลยเพราะมันหายไปนานมากเราแทบจะไม่สามารถหาภาพมาลาเซียใส่ชุดแมนยูไนเต็ดแบบที่ไม่ใช่ถ่ายโปรโมทตอนเริ่มฤดูกาลแต่เป็นการอยู่ในสนามแข่งจริงเนี่ยฤดูกาลที่แล้วแทบจะไม่มีภาพเลยรวมถึงฤดูกาลนี้เมื่อคืนนี้เพิ่งจะมีภาพแม้จะเล่นอยู่ในทีมชุด U21 ก็ตามแต่ก็ถือเป็นข่าวดีเป็นสัญญาณดีของไทเรลมาลาเซียครับในรอบ 17 เดือนที่เขาห่างหายจากสนามห่างหายจากการรับใช้ปีศาจแดงก็มีโอกาสมาลงเล่นฟุตบอลอีกครั้งหวังว่าเกมเมื่อคืนนี้มาลาเซียจะมีผลงานที่น่าประทับใจ แต่ที่อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดไม่ใช่เรื่องผลงานไม่ใช่เรื่องฟอร์มประตูหรือแอสซิสต์แต่เป็นเรื่องที่ว่าขอให้จบเกมนั้นเดินทางกลับมาโดยไม่มีอาการบาดเจ็บซ้ำซ้อนซ้ำซากกันแล้วกันเพราะว่าปัญหาแบ็กซ้ายของยูไนเต็ดมันหนักหน่วงจริงๆตั้งแต่มาลาเซียก็เจ็บชอก็เจ็บยาว2คนนี้หายไปกลายเป็นลูกพี่ดาโลต้องมาแบกอะเป็นห่วงเขาไม่ล่ะเขาเหนื่อยนะ <laughs> ก็ขอให้น้องมาลาเซียครับมีเกมที่ดีแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายขอให้กลับมาสู่ทีมชุดใหญ่โดยเร็ววันนี้ละกันนอกจากนี้ครับเมื่อพูดถึงบรรดาผู้เล่นบาดเจ็บเมื่อคืนนี้ก็จะมีภาพรูเบน อโมริมครับถูกปล่อยออกมาจากสื่อสโมสรทีนี้จะเป็นภาพอโมริมครับเดินทางไปที่แคริงตันไปพบปะกับบรรดาผู้เล่นที่อยู่ในช่วงพักฟื้นฟูร่างกายไม่ว่าจะเป็นลุคชอเลนนี่โยโรเมสันเมาส์รวมถึงคอบบี้เมนูครับที่บรรดาผู้เล่นเหล่านี้ไม่ได้มีโปรแกรมฝึกซ้อมอะไรแต่ว่าต้องมาฟื้นฟูร่างกายตามโปรแกรมเพื่อเรียกศักยภาพให้ดีที่สุดกลับคืนมาเพื่อจะมาลงซ้อมร่วมกับเพื่อนส่วนผู้เล่นคนอื่นๆอาจจะไม่ได้มีภาพออกมาเนื่องจากว่าวันที่อโมริมเดินทางไปครับมันเป็นวันที่บรรดานักเตะชุดใหญ่ไม่ได้มีโปรแกรม FIFA Day มันดันเป็นวันหยุดของพวกเขาพอดีก็อาจจะยังไม่ได้มีการพบปะการพูดคุยกันในสนามฝึกซ้อมขนาดนั้นรวมถึง Work Permit หรือใบอนุญาตทำงานของอโมริมมันก็ยังไม่เสร็จสิ้นด้วยซึ่งเชื่อกันว่าเมื่อคืนนี้ที่มีภาพออกมาน่าจะเป็นการที่อโมริมเนี่ยเดินทางไปหาบรรดานักเตะที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายและน่าจะมีการไปถ่ายโปรโมททำ present อะไรเตรียมเปิดตัวเมื่อทุกอย่างมันเรียบร้อยจะได้ปล่อยออกมาพร้อมให้แฟนๆปีศาจแดงได้เชยชมกันนั่นเองครับทีนี้จุดที่น่าสนใจมันคือระหว่างที่อโมริมเนี่ยไปทักทายเดินไปกอดไปจับมือกับบรรดานักเตะที่ฟื้นฟูร่างกายกันอยู่2คนครับที่ไม่น่าเป็นห่วงคือเมนูกับโยโรส่วนอีก2คนที่แฟนๆปีศาจแดงค่อนข้างระมัดระวังและเป็นห่วงมากๆคนแรกครับคือลุคชอมันจะมีภาพที่อโมริมครับไปจับเหมือนเป็นลักษณะคล้ายๆกับกอดคอจับคอลุคชอแฟนยูไนเต็ดก็บอกว่าเบาๆนะเดี๋ยวไม่งั้นลุคชอจะมีอาการบาดเจ็บคอภายใน 1-2 วันนี้ขึ้นมาได้นะก็ถือว่าเป็นมุกเป็นอะไรอำกันไปส่วนอีกคนก็เป็นเมสันเมาส์ครับเหมือนอโมริมจะมีแบบกอดเอวกอดหลังอะไรประมาณนี้ก็บอกว่าระวังนะเดี๋ยวเอวมีปัญหาอาการบาดเจ็บอโมริมอดใช้งานนะ <laughs> ก็แซวกันขำๆแล้วครับเพราะว่านักเตะ2คนนี้เจ็บง่ายกระดูกยุงเหลือเกินกลายเป็นว่ายูไนเต็ดในยุคเอริกเทนฮากเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้ใช้งานทั้งชอและเมสันเมาส์เลยตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วจนถึงฤดูกาลนี้ก็ต้องมารอดูครับนายใหญ่คนใหม่อย่างรูเบน อโมริมเข้ามาในฐานะเฮดโค้ชจะมีโอกาสได้ลองใช้งานชอกับเมสันเมาส์ในสนามจริงหรือเปล่าเพราะว่ากันว่า2คนนี้น่าจะเป็น key สำคัญในแผนของอโมริมเหมือนกันถ้าร่างกายพร้อมนะหลายคนไม่ค่อยห่วงหรอกว่าจะเล่นได้หรือเปล่าไปห่วงกันว่าจะได้เล่นกันหรือเปล่ามากกว่าสำหรับ2คนนี้นั่นคือชอกับเมสันเมาส์ครับทีนี้เมื่อพูดมาถึงนักเตะบาดเจ็บนักเตะที่ฟื้นฟูร่างกายเอาจริงๆครับบรรยากาศในสโมสรตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันกำลังไปในทิศทางที่บวกจริงๆและการที่รูเบน อโมริมเดินเข้ามาในเวลานี้ก็เหมือนเป็นโชคดีเป็นจังหวะที่ดีของเขานิดๆเหมือนกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับรุดฟานิสลอยได้ปูทางและทำทุกอย่างให้สถานการณ์บรรยากาศสโมสรมันเป็นไปในเชิงบวกรวมถึงการที่รุดฟานิสลอยครับได้ตระเตรียมบรรดาผู้เล่นบางส่วนบางคนเอาไว้เพื่อให้รูเบน อโมริมเดินเข้ามาแล้วพร้อมหยิบใช้งานในจุดที่ดีที่สุดของนักเตะเท่าที่จะสามารถทำได้ โดยคนแรกเลยก็คือนักเตะอย่างอามัดเดียโลที่ได้รับโอกาสลงสนามต่อเนื่อง พร้อมกับมีผลงานในสนามให้เห็นทั้งการยิงประตูทั้งการแอสซิสต์เรียกว่ามีส่วนร่วมกับประตูทั้ง 2 เกมที่ลงเล่น นั่นคือยูโรปาลีกเจอ PAOK ยิงไป 2 ลูก เกมเจอเลสเตอร์ซิตี้มีตอกส้นแอสซิสต์ให้กับบรูโน่ไปลูกหนึ่งรวมถึงผลงานในสนามอามัดก็ถือเป็นผู้เล่นแนวรุกริมเส้นที่คุกคามคู่แข่งได้เป็นอย่างมาก น่าสนใจครับว่าพอรูเบน อมริมเข้ามาแล้วอามัดในฟอร์มแบบนี้บรรยากาศแบบนี้เขาน่าจะเป็นหนึ่งคนที่ทำให้อมริมมีทางเลือกในแนวรุกแต่ก็ต้องดูว่าจะอยู่ตรงไหนเนาะถัดมาครับอีกคนหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆเป็นเหมือนหัวใจสำคัญในแง่ของการมีประตูของยูไนเต็ดหรือเปลี่ยนผลลัพธ์การแข่งขันนั่นคือการกลับมาของบรูโน่ เฟร์นันเดสอันนี้เป็นการกลับมาแบบที่ไม่ใช่เรื่องสภาพร่างกายหรืออาการบาดเจ็บแต่เป็นการกลับมา run ผลงานแบบที่ควรจะเป็นในมาตรฐานที่แฟนปีศาจแดงคาดหวังนั่นคือการเริ่มมายิงประตูแล้วเริ่มมาแอสซิสต์แล้วเพราะในยุคเอริกเทนฮาก13 เกมในฤดูกาลนี้บรูโน่ไม่ยิงไม่แอสซิสต์เลยแต่น่าแปลกใจพอเข้าสู่ยุคฟานนิสลอย 4 เกมเท่านั้นครับบรูโน่มีส่วนร่วมไปทั้งหมด 4 ประตูด้วยกันโอ้โหเนี่ยแหละฮะพอมันเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนกลิ่นก็กลายเป็นว่าบรูโน่กลับมา run ฟอร์มที่ดีของเขาอีกครั้งแม้อาจจะมี detail บางอย่างไม่ได้เข้ารูปเข้ารอยมากขนาดนั้นแต่ในแง่ของผลลัพธ์การยิงประตูการแอสซิสต์เขาเริ่มกลับมาทำผลงานที่มันควรจะมีให้แฟนๆเนี่ยได้ชื่นใจได้อีกครั้งก็หวังว่าพอรูเบน อมริมเข้ามาแล้วจะสามารถมาต่อยอดสิ่งดีๆเหล่านี้ที่ฟานนิสลอยปูทางเอาไว้ให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนั่นแหละครับและนอกจากนี้ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงและเหมือนเป็นไฮไลท์นั่นคือการที่มานูเอล อูกาเต้ได้รับโอกาสและเหมือนจะเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นโดยเฉพาะยุคของรุดฟานนิสลอยที่เขากลายเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักฟานนิสลอยใช้ทุกเกมครับใน 4 เกมที่คุมขัดตาทัพชั่วคราวไปก่อนอูกาเต้คือคนสำคัญที่มีส่วนทำให้เกมของยูไนเต็ดในแดนกลางมันแข็งแกร่งขึ้นพร้อมๆกับยกระดับการเล่นหรือปลดล็อกให้คาเซมิโร่เล่นได้เป็นอิสระมากขึ้นนี่คือจุดสำคัญและเป็นจุดที่ถูกไฮไลท์ไว้หนักมากๆว่าการมาของอโมริมบวกกับฟอร์มของอูกาเต้ที่กำลังไต่ระดับความมั่นใจมันน่าจะทำให้2คนนี้ทำงานกันง่ายขึ้นในบรรยากาศใหม่ที่ใหม่ๆพร้อมกันทั้งคู่นี่แหละครับก็หวังว่าหลังจากนี้ครับมันจะมีแต่เรื่องราวดีๆสำหรับแฟนๆแมนยูไนเต็ดแล้วก็ขอให้งานของอโมริมมันราบรื่นไปแล้วกันเนาะและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอัปเดตของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจริงๆช่วงท้ายอาจจะขอฝากเพื่อนๆนิดนึงเพราะว่าจริงๆเมื่อวานนี้ครับในคลิปเช้าเนี่ยผมได้มีอัดในช่วงหนึ่งไว้เป็นการคาดการณ์คาดเดาว่าถ้าเกิดรูเบน อโมริมเข้ามาแล้ว line up 11 ตัวจริงแรกที่จะเจอกับอิปสวิชเขาน่าจะจัดแบบไหนเมื่อวานเนี่ยผมมีอัดคลิปนั้นไว้แต่ไม่ได้ปล่อยออกเพราะว่าผมมีการขอความเห็นขอความแลกเปลี่ยนจากทุกคนว่าผมจัดแบบนี้ไปทุกคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงให้ลองคอมเมนต์มาจัดกันได้หรือลองมาทักท้วงกันได้แลกเปลี่ยนกันได้แต่ประเด็นคือผมอยากให้บรรยากาศในคอมเมนต์คลิปเมื่อวานมันเป็นการอำลาเป็นการส่งอวยพรให้กำลังใจรุดฟานนิสลอยมากกว่าก็เลยตัดส่วนนี้ออกไป ผมอาจจะขอเอาส่วนที่เมื่อวานถ่ายไว้ไม่ได้ on เนี่ยเอามา on ในคลิปนี้เป็นการคาดเดา 11 ตัวจริงของรูเบน อโมริมนะครับยังไงถ้าเกิดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยและถ้าเกิดรับชมจบแล้วชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับหรือถ้าดูถึงตรงนี้รู้สึกว่าโอเคครับถูกจริตเหลือเกินชอบเหลือเกินฝากทุกคนครับช่วยกันกด Subscribe ให้กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับมีทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok เลยครับ3ช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยยังไงฝากทุกคนครับช่วย Subscribe ช่วยกดติดตามให้กันหน่อยแล้วก็ตอนท้ายมีคลิปจัด line up นะยังไงฝากทุกคนดูด้วย ทีนี้สุดท้ายเราลองมาจัดตัวกันเล่นๆดีกว่าเป็น 11 ตัวจริงที่ลองคาดเดากันดูว่าทีมเซตแรกของรูเบน อโมริมในหน้ากระดาษที่จะส่งลงเล่นกับอิฟสวิตเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นประมาณไหนอันนี้เอาจากตัวผมนะถ้าทุกคนเห็นยังไงอยากจัดแบบไหนลองจัดไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูผู้รักษาประตูครับคนแรกแน่นอนมันต้องเป็นอังเดโอดาน่าอยู่แล้วกองหลัง3ตัวหลังขวาเนี่ยถ้าเกิดเลนี่โยโรพร้อมลงสนามเป็นตัวจริงตั้งแต่เริ่มผมเชื่อว่าตำแหน่งนี้คงเป็นเลนี่โยโรแน่ๆแต่ว่าถ้าโยโรยังไม่พร้อมเกมกับอิฟสวิตก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นทางด้านของวิกตอร์ลินเดเลฟลงเล่นเซนเตอร์ฝั่งขวาไปก่อนส่วนตัวฝั่งซ้ายผมให้เป็นลิซันโดมาติเนสในขณะที่ตัวกลางครับผมมองว่าน่าจะเป็นมัตไทเดลิกตัวหลักเซนเตอร์ของเรานั่นแหละครับในขณะที่วิงแบ็กสองข้างอันนี้ก็คาดเดาแบบที่ลุคชอมาลาเซียยังไม่กลับมาเอาตามตำแหน่งแบบที่ไม่เอาปีกลงมาเล่นเป็นตัวรับก็มองเป็นดาโลกับมาซาอุยไปก่อนในเกมกับอิฟสวิตส่วนตรงกลางครับกลางรับ2ตัวผมยังมองว่าคู่คาเซมิโร่กับอูกาเต้เนี่ยเป็นคู่ที่ทำผลงานร่วมกันได้ดีมีการสอดรับสอดซ้อนพื้นที่ซึ่งกันและกันได้ดีและคาเซมิโร่ครับล่าสุดเขาก็มีการพูดถึงอูกาเต้เหมือนกันเขาก็บอกว่าเขาเล่นร่วมกับอูกาเต้แล้วเหมือนแบบเราเข้าใจกันเรามีการสื่อสารที่ดีแล้วก็รู้กันว่าถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งวิ่งขึ้นไปอีกคนจะมายืนรองเพื่อซ้อนพื้นที่ให้ผมว่าจุดเนี้ยสำคัญมากๆในแง่ของการเล่นร่วมกันความเข้าใจกันและด้วยความที่รูเบน อโมริมกับอูกาเต้เนาะมาด้วยกันตั้งแต่สปอร์ติ้งแม้ว่าสุดท้ายมันจะแยกทางกันตรงนั้นแต่พอมาบรรจบกันตรงนี้ผมเชื่อว่าอูกาเต้น่าจะเป็นหนึ่งนักเตะที่สำคัญของรูเบน อโมริมในยุคต่อไปนี้แหละครับทีนี้มิดฟิลด์ตัวบนที่ยืนหลังกองหน้าหรือใครจะเรียกว่าเป็นตัวรุกใครจะเรียกว่าเป็นกองหน้า3อะไรก็ตามแต่ผมเรียกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวบนแล้วกันที่ยืนหลังกองหน้าคู่มิดฟิลด์ผมมองว่าคนนึงเนี่ยคือบรูโน่อยู่แล้วในตำแหน่งกัปตันทีมและผมเชื่อว่าเขาสามารถเล่นได้กับบทบาทแบบนี้ส่วนอีกคนนึงสำหรับผม ผมมองว่าเป็นอามัดเดียโลมีความสามารถเฉพาะตัวไปกับบอลได้มีความสร้างสรรค์ในแง่ของการเล่นเป็นเบอร์ 10 ได้เหมือนกันตอนที่ยูไนเต็ดปล่อยอามัดออกไปหาประสบการณ์ในแบบยืมตัวเขาก็เคยเล่นบทบาทหมายเลข 10 กับทีมที่โดนยืมไปแล้วเหมือนกันผมก็เลยมองว่าด้วยฟอร์มปัจจุบันของอามัดด้วยแนวทางการเล่นอามัดน่าจะมายืนคู่กับบรูโน่สนับสนุนอยู่หลังกองหน้าคอยช่วยเล่นเกมรับคอยสร้างสรรค์เกมรุกมีบรูโน่ที่เป็นตัวปล่อยบอลสร้างสรรค์และมีอามัดที่สามารถไปกับบอลได้เล่นชิ่ง 1-2 ได้ รอดูครับว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า โดยที่กองหน้าตัวเป้า ตอนแรกผมมีอยู่ 2 choice ที่ให้เลือกคือ 1 ลาสมุสฮอยลุน 2 คือมาคัสแรดฟอร์ด แต่ถ้าเกิดเอาแบบคาดเดากันตามหน้างาน ผมก็มองว่าคงเป็นลาสมุสฮอยลุนแหละครับ และนี่คือ 11 ตัวจริงที่ผมคาดเดาเอาเองนะว่านี่น่าจะเป็น line up แรกของรูเบน อโมริมในเกมที่เจอกับอิปสวิชทุกคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาได้เลย ใครอยากจัดแบบไหนลองจัดมาได้ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับ ยังไงก็แลกเปลี่ยนกันเนาะ